ลั่นทุ่งครับ
เราจะมารีวิว
โอ้นอนลงแล้ว
นี่อะไร
คือกระบอก
กระบอกลั่นทุ่งไล่นก
อันนี้นะคะ
ของลั่นทุ่งมา
ดูว่าจะคุ้มค่าไหม400
เอาสัก
หนึ่ง
อันนี้ฉีดไป5 ที
อันนี้5 ครั้งนะคะ
ดูว่าจะเสียงจะขนาดไหน
เฮ้ยมะม่วงสุก
ตอนกดมันมีแรงต้านไหม
อันนี้หายแล้ว
อ๋อเหรอ
หายร้อนละ
อ๋อแสดงว่า
แรงอัด
แรงอัดทีหนึ่งก็ ร้อนครั้งหนึ่งอ่ะ 1 2 3โอ้ ยังดังเลยครับ <laughs> ลั่นทุ่งของแท้
ของแท้
19 กรัม 6ก็พอละหนึ่ง มา เท่าไหร่ มันกล้องนะ
รีวิว ที่ยิงลั่นทุ่ง ภายใน1 นาที
เอาหก
6 ทีอ้าว
ที
หมุน สีแดง แน่นๆหน่อย ขยาวขยาว เอาใหญ่ยัง โอ้โห ดังลั่นแล้ว
กระบอกลั่นทุ่งของพันลัง ข่อยจะมาไล่นกข่อยเลี้ยงปลาไว้นี่ นกก็มาหากินปลาข่อยอยู่ตรงหน้านี่ เดี๋ยวข่อยฉีดใส่ ซีหาเทีย ขันอยากให้มันดังแห้งฉีดหลายขันมันอยากให้มันดังพอดีกับ ฉีดพอดีเด้อ วันนี้ก็ ปิด มองกดชนวนเขย่าเขย่า นี่เขย่ายังสิ ก็หมุนหมุน สิไล่นกให้เบิ้งบัดนี่ ของเขาดีจริงๆนกไปไอแลดมันมีเหลือ ได้นกได้กาได้หนูได้กระหอก ที่นี่โคกหนองนามาริวัน สวนหวมฮักบายในหลัง แก้ว